สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการเม้าท์มอยเรื่องมูมูนะคะ ก็ คงจะเล่าแบบว่ามันไม่ได้น่ากลัวอะไรเนาะมันอาจจะเป็นเรื่อง อยากเล่าให้มันน่ากลัว แต่ว่าไม่รู้จะทำไงให้มันน่ากลัว <laughs> เอ่อขอเล่าประสบการณ์นะคะ เรื่องมูมูเป็นประสบการณ์ที่ครั้งหนึ่งที่เราไปส่ง เอ่อชุดขันโตกก็เช่าเอ่อมีลูกค้าเช่าชุดขันโตก คราวนี้เขาก็ทำบุญเลี้ยงพระเช้าเนาะเลี้ยงพระเช้าแบบเช้ามืดอะ เราก็ต้องออกจากบ้านประมาณตีสี่ไปถึงหน้างานประมาณตีห้า ไปถึงหน้างานประมาณตีห้าก็ เอ่อก็เป็นนอนรอลูกค้าแป๊บนึงอะแล้วลูกค้าก็ยังมาไม่ถึงก็ยังครึ้มๆอยู่อากาศคือครึ้มๆขมุกขมัวมากเลยฝนก็จะตก ก็ก็เห็นพระออกบิณฑบาตเราก็อ่ะโอเคเราก็เราก็รอก็โทรหาลูกค้าว่าศาลาไหน ก็คือไปส่งชุดขันโตกที่วัดคือปกติส่วนใหญ่เราจะไปไปส่ง ชุดขันโตกที่บ้าน ทีนี้ <coughs> งานนี้คือลูกค้าเช่าไปที่วัดก็คือไปทำบุญ เอ่อไม่แน่ใจว่าทำบุญห้าสิบวันหรือร้อยวันอะไรให้กับคุณแม่ของพี่เขานะ ก็เป็นศาลา ศาลาแบบศาลาวัดทั่วๆไปอ่ะแต่ว่าศาลานี้ก็คือแบบวัดอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ เอ่อบันไดที่ขึ้นเนี่ยก็ประมาณประมาณสามขั้นขั้นที่สี่ก็คือเป็นเป็นพื้นของศาลาละ ก็เราก็จอดใกล้ๆกับกับตรงที่จะเอาของของส่งแหละพอลูกค้ามาเราก็อ่ะยกของขึ้นไปยกของขึ้นยกของขึ้นก็ไปวางวางวางแล้วเดี๋ยวพี่เขาก็ไปจัดของเขา แล้วก็เอ่อชุดขันโตกเราก็คือเราก็รอเก็บก็คือพอลูกค้าเขาใช้เสร็จเขาก็โทรบอกว่าอ่ะเสร็จแล้วให้เราไปเข้าไปเก็บ ทีนี้เราก็ก็คือปกติก็เข้าไปส่งปกติแล้วก็ ออกไปรอข้างนอกก็ไปหาอะไรกินไปหาที่นั่งพักอะไรของเราแล้วก็ แล้วก็ไปนั่งรอข้างนอกพอถึงเวลาฝนมันก็จะตก ก็ประมาณสักอืมเก้าโมงสิบโมงอ่ะมันก็อากาศมันก็ก็ครึ้มอ่ะแล้วฝนตกลมก็แรงมากลมแรงมากๆอ่ะคือแบบอะไรเนี่ยเราก็รีบขนของขึ้นรถพอเราไปเก็บของที่วัดเสร็จแล้วก็ก็ก็ขึ้นแล้วก็เก็บของเก็บของเก็บของเสร็จปุ๊บ เออก็อาการก็คือปกตินะไม่ได้มีอะไรแล้วก็พอออกมา พอพอเสร็จจากที่เราไปส่งชุดขันโตกแล้วเราต้องไปบ้านลูกค้าอีกคนหนึ่งไปบ้านลูกค้าคือไปคุยงานเอ่อลูกค้าจะทำบุญบ้านก็ไปอีกอีกบ้านหนึ่งก็ไปคุยงาน ก็ก็นัดนัดพี่เขาไว้ตอนบ่ายมั้งแล้วก็เราก็ไปคุยงานกัน ทีนี้พอเข้าบ้านพี่เขาไป คือ บ้านพี่เขาก็จะทำบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่ ก็ในบ้านเขาก็โล่งๆไม่มีอะไรอ่ะ ทีนี้พอติ๊กเดินเข้าไปอ่ะ มันก็คือมันรู้สึกมันคือฝนก็ตกด้วยไงแล้วมันก็แบบ เอ๊ะ แล้วเราเดินผิดท่าหรือเปล่าหรือมันยังไงทำไมมันเจ็บขา มันเดินกระเพกกระเพกคือแบบมันไม่มีแรงอ่ะ มันมันไม่มีแรงที่จะเดินต่อ เราก็เลยแบบ เออเกิดอะไรขึ้นวะ มันไม่ได้มันไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ อาการก็ไม่ได้มีอะไรหรือว่าเราไปเตะโดนอะไรหรืออะไรมันก็ไม่ได้มีอะไรแต่อยู่ๆก็คือปวดขาขาเคล็ดขึ้นมาเฉยๆเลย แล้วก็เดินเดินไม่ได้ คือมันไม่มีแรงเดินกระเพกกระเพกกระเพก แล้วก็ติ๊กก็เลย เอ่อออกมา ออกมาโทรหาอาจารย์เมลี อาจารย์เมลีอีกแล้ว ก็เลยโทรหาอาจารย์เมลี ก็คุยไลน์กับเขา แล้วก็ปล่อยให้ อาจารย์ธนกิจเขาคุยกับลูกค้าไปก่อนติ๊กก็เลยมาคุยกับอาจารย์เมลีก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นติ๊กก็บอกว่าเออเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรอยู่ๆขาก็กระเพกเดินไม่ได้ คือแบบไม่มีแรงอ่ะ ไม่มีแรงเลย อาจารย์เมลีเขาก็เลยบอกว่า คุณติ๊กเมื่อกี้คุณติ๊กไปที่วัดมา คือขึ้นบันไดอ่ะ ก่อนที่จะขึ้นน่ะ เขาก็นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วคุณติ๊กมองไม่เห็นเขา เขาก็ไม่รู้ว่าคุณติ๊กจะจะขึ้นบันได แล้วคุณติ๊กก็ไปเหยียบเขา เขาก็เลยตามมาด้วยเนี่ย คือแบบฮะอะไรวะ คือแบบ เออ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ ขึ้นไปเข้าไปที่วัดแล้วเดินอะไรพวกเนี้ย เออ มันมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆ คือเรา คือคนอื่นอาจจะไม่เป็นนะ แต่กับติ๊กอะมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย แล้วเราก็เดินเดินขึ้นแล้วเราก็ ก็ใครจะไปรู้แหละว่า มีคนมานอนอยู่หรือใครมานอนอยู่ตรงนั้น เราก็มองไม่เห็น เราก็เลยเดินก้าวขึ้นไปแล้วปรากฏว่าอ่ะเขาติดมาด้วย เขาเกาะมาด้วย ก็วิธีการก็สวดแผ่เมตตา แล้วก็ นะคะขับถ้าใครโดนแบบนี้หรือใครเคยมีอาการแบบนี้นะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ก็สวดแผ่เมตตา แล้วก็จบสุดท้ายก็คือเอ่อคือไม่ไม่เบียดเบียนกันน่ะ แล้วเราก็ขอขอโทษขออโหสิกรรมกันไปว่าเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้น แล้วก็เอ่อท่านมาทางไหนก็คือกลับไปทางนั้นเลยนะคะ กลับไปที่ที่ของท่านเราท่านไม่เกี่ยวข้องกันนะคะ ก็ให้พูดประมาณนี้ประโยคนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆของติ๊กแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เรียกว่าเมาท์มอยมูมูสั้นๆนิดนึงนะคะ ก็ไปวัดใครว่าไม่มีผี นะคะ บอกเลยว่าผีเยอะมากนะคะแต่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะเจอกับไม่เจอเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าติ๊กเป็นคนที่อาจจะเจอเยอะกว่าคนอื่นเขานิดนึงนะคะ ก็เลยมีประสบการณ์พวกนี้นะคะ แล้วก็ ไว้คราวหน้าจะมาเม้าท์มอยเรื่องมูมูกันอีกนะคะ ว่าไปที่ไหนมาบ้าง แล้วก็เจออะไรมาบ้าง เหตุการณ์เป็นยังไงนะคะ แต่ละสถานที่เป็นยังไงนะคะ ไว้จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ติ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ